สมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมจะเล่นเกมแมวกันนะครับ ผมจะเล่นแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วกัน เพราะว่าเสียงดังขนาดเนี้ย อยากเข้าห้องน้ำเหรอ จะบอกกูดีๆก็ได้ ก็บอกกูดีๆก็ได้ โอ้โห แม่ง <laughs> อ่าฮ่า ไอ้เหี้ยแมวแม่ง แม่ง ตีแม่งเลยมันไส้ แปรงฟันหน่อย อ้าวไม่แปรงฟันเหรอ สัตว์ มึงไม่แปรงฟันเหรอ มึงกล้าดียังไงฮะ หืมหืมมึงกล้าดียังไง อืม เอาเดี๋ยวก็ทำขนมปังให้มึงก็ได้ อืม นี่ แป้งสาลี น้ำ อ่า เครื่องปั่นเหรอ <coughs> เสียงผมจะอาจจะ เสียงผมอาจจะใหญ่ๆหน่อยครับ เพราะว่าผมโตแล้ว ผมสิบขวบแล้ว อย่าลืมมาดูคลิปผมด้วยครับ ใครเข้ามาใหม่น่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยครับ กดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผม อาจจะ อ่า มึงได้กินแล้วเหรอไอสัตว์ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมากเลยนะครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งอ่ะ ยำ เบื่อของกูเหรอ อือหือกินมา กินดีก็ไม่กินเหรอ นี่เบื่อของกูเหรอ ของกู กล้าดีไงมาพูดของกูหือหือ หือ เอากลับมาให้ดูไวจังวะ อะไร อ๋อสิบขวบแล้ว เออเก้าขวบไม่รู้ว่ะ เสียงรบกวนใหญ่เลย โอ้ เสียงผมอาจจะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่เอาเน้นไม่พูดตามครับ อ่าฮะ โอ้ my goodness so quick สกุลเนเดเซซอกวิสิ อะไร จะทำอะไรอยู่ ดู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 เฮ้ยยูเอฟโอนี่ว่าจำจัดมา ผลไม้ของกู ยูเอฟโอ คือกี่ชั่วโมงวะ โอ้โหเลยเก้าชั่วโมงงั้นหรือ มึงจะเกินไปเปล่า ยู เอฟ โอ สวยจังวะ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบเก้านาที เก็บกันนี้ก็ต่อ ถ้าไม่เสียงเอาไปถ้าเอ้ยถ้าไม่เสียงเฮ้ยถ้าไม่เสียงรบกวนขออภัยเคลียร์เปิม หาบาท ซื้อแม่งเลย ยู เอฟ โอ มาอีกแล้ว อ่ะ จะมึงอยากเล่นเกมนักเหรอ มึงอยากเล่นเกมเหรอ เข้าในบ้านก่อน อือหือ กูแม่งไม่ติดปากแม่งคันปากแล้วว่ะโอ้ เอ็ก โอ แล้วกันนะครับ เอ็ก โอ เอ็ก โอ ตัวกลางแม่งเลยเออ เออ อ่าชิบหายอีกแล้ว ชิบหายอีกแล้วแม่งเอ้ย แม่งเต็มตลอด มังไอ้นี่อ่ะ ตรงกลางแม่งเลยอือฮะ อือหือ อือหือ อือหืออือหืออีกแล้วเหรอ แม่งมันกันทุกอย่างเลยโอ้โห แบบเป็นเกมแบบไหนวะ เจิด เจิด เออเซ ไอ้โห จะทำแบบมันบ้าง จะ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  ไม่เล่นแม่งหรอก โอ้โห ไอ้สัตว์ กูจะพูดคำหยาบนะพูดอะไรเรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึง คนอื่นจะพูดอะไรก็ต้องพูด คนอื่นคนอื่นจะพูดอะไรก็พูดได้ไม่ใช่มึงมาห้ามหวงกู เข้าใจไหม อันแน่ แม่เอ้ย ไปไปไปลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อไปเร็วๆไปเร็วๆลูกพ่อ ลูกพ่อไปเร็วๆ ผมเอ้ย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 แอะแอะ เอา ลงหลุมลูกพ่อลงหลุมอือจะเออลงจริงๆว่ะลงจริงๆว่ะ พอละกูไปเล่นละ กูจบคลิปเลยแล้วกันกูขี้เกียจเล่นละ ถ้าคุณจะเล่นอยากเล่นเกมนี้ก็ไปโหลดได้ครับโฆษณากูปิดเน็ตแล้วนะ อะไรนักหนา แน่ เกลียดมากเลยโฆษณา แม่งขนาดกูปิดเน็ตแล้วเนี่ยกูปิดเน็ตแล้วกูปิดเน็ตแล้ว มึงก็จะเข้าเฮสโตนตลอดมึงน้ำมึง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมกับผมด้วยครับคลิปนี้ขอตัวแล้วบ๊ายบาย